สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีตุลนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2023 วันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram และ Line แอดอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่งค่ะเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานโดยรวมก่อนนะคะ เรื่องราวของชีวิตนะคะ โดยรวมจะเป็นยังไงบ้างเดือนมกราคม แล้วก็ความรักเราก็เหมือนเดิมนะ เริ่มต้นจากความรักคู่ที่เป็นประเด็น โสดไม่ชัดเจน คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ คลิกที่ปุ่มคำว่าขอบคุณเพื่อ support channel เราได้นะคะ ตามอัธยาศัยตามกำลังศรัทธานะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอทราบพลังงาน ความรักและชีวิตขออภัยค่ะ ขอทราบพลังงานความรักและชีวิต ราศีตุลค่ะ เอาละใบแรกมันเป็น energy ของ refresh นะคะ fresh start ว้าวคุณจะได้เจอ soulmate นะ คุณจะได้เจอเรียกได้ว่า มีพลังงานของ คนที่พอเวลาเจอแล้วคุ้นเคยหรือว่าเพื่อนสนิท คนสนิทลูกค้านะคะที่สนิทกันเหมือนเพื่อนเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือนะคะBecoming ก็คงจะเร็วๆนี้แล้วล่ะ นะเอาเป็นว่าเดือนมกราคมเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงเป็นเดือนของการรื้อฟื้นนะคะธุรกิจหรือว่าอะไรใดๆก็ตามเนี่ยจะมีการพลิกฟื้นการเงินก็เรียกได้ว่าจะฟื้นขึ้นนะคะจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นมากการเรียนการงานนะคะเกี่ยวกับออฟฟิศนะผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะได้โยกย้ายแผนกไปอยู่แผนกเดิมที่เคยทำแต่ว่ามันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเหมือนกับรีโนเวทสิ่งที่คุณถนัดอยู่แล้วอะแต่หนนี้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะอาจจะได้เลื่อนถึงขั้นเป็นหัวหน้าแผนกอะไรประมาณนี้คือบางท่านมีเกณฑ์นะคะแล้วก็ energy ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าด้วยความเชื่อของคุณนะมันก็เลยทำให้สิ่งต่างๆที่คุณต้องการทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องรายได้อะมันกำลังจะไหลมาในช่วงเดือนมกราคมนะคะ สิ่งใหม่ๆที่คุณเฝ้ารอกำลังจะมาถึงด้วยแล้วก็ becoming มันมีเกณฑ์การเดินทางของใครบางคนที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณ ชีวิตคุณดีขึ้นหรือว่าทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ energy ของ soulmate ก็ยังมีมาด้วยในเรื่องราวของความรักเดี๋ยวเรามาดูกันในแต่ละประเด็นกันเลยนะคะแต่ว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องการเงินการงานนะคะจากเพื่อนสนิทนะคะหรือว่าพี่น้องหรือว่า อาจจะเป็น คนที่อาวุโสกว่าคุณหน่อยนะเป็นพี่สาวอะไรประมาณนี้เป็นพี่สาวเป็นพี่ชายก็ได้นะคะแล้วก็ เพื่อนนะคะหรือว่าลูกค้าที่เขาค่อนข้างจะสนิทกับคุณมากๆอ่ะนะคะเหมือนคนในครอบครัวแบบนี้ จะให้ความช่วยเหลือคุณนะในช่วงเดือนมกราคมนี้อาจจะได้กัลยาณมิตรเพิ่มก็ได้ได้เพื่อนคู่คิดเพิ่มด้วยอะไรประมาณนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเช็คโดยรวมกันทั้งหมดเลยนะ เรามาเช็ค energy โดยรวมกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ ขอทราบพลังงานความรักสำหรับคู่รักที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ นะช่วงเวลานี้นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์เดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างระหว่างคุณกับเขานะ โฟวอนคุณน่าที่จะได้รับข่าวดีนะเดี๋ยวเรามาเช็คกันให้หมดก่อนนะ และอะไรเอ่ย Eight of Pentacles The Tower Two of Swords สำหรับผู้ที่เป็นประเด็นนะคะราศีตุล เหมือนมันมี2 energy เข้ามาในเวลาเดียวกันแต่ว่าราศีตุลในช่วงเวลานี้เนี่ย คุณค่อนข้างจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับครอบครัวและตัวคุณเองซะเป็นส่วนมาก คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่คุณผูกพันลึกซึ้งมากๆด้วยนะคะ คุณอาจจะเคยถึงขั้นที่เรียกว่าอยากจะสร้างครอบครัวด้วยกันเลย แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มัน ผู้อ่านมองดูว่ามันไม่ถึงขั้นที่ no contact แต่เพียงแต่ว่ารออยู่ว่าจะเอายังไงต่อไป นะเหมือนว่าความสัมพันธ์ตอนแรกๆมันก็ดีนะมันก็น่าที่จะ เรียกได้ว่าไปได้ไกลนะแต่มันมาสะดุดเพราะว่าเขาอาจจะทำบางอย่างให้คุณมีคำถามในใจเยอะมันเอ๊ะเยอะมันแต่เยอะไปหน่อยเท่านั้นเอง ทีนี้เดือนมกราคมจะเกิดอะไรขึ้นคุณใช้เวลาอยู่กับตัวคุณเองอยู่กับครอบครัวค่อนข้างเยอะมากแล้วก็คุณหวงหัวใจหวงความรู้สึกของคุณมากนะช่วงเวลานี้ หรืออาจจะสับกันได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี คุณอาจจะคิดว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาน่าที่จะจบและเกินเยียวยาน่าที่จะไปต่อไม่ได้ ในเวลานี้เขาเหงามากเลยนะคะ เขาเหงามากๆ แล้วก็การสื่อสารเนี่ย เขายังมีความรู้สึกถึงคุณอยู่ นะทีนี้ต่อผู้อ่านมองดูว่าเหมือนว่าคุณน่ะในเวลานี้แม้ว่าจะไม่ได้คุยกันแต่ใจมันสื่อถึงกัน คุณรู้สึกถึงเขาเขาก็รู้สึกถึงคุณ มันก็เลยไม่ได้เหมือนกับเป็น no contact ซะทีเดียวนะคะ อาจจะมีพูดคุยกันบ้างบางรายหรือบางรายถ้าเงียบไปเลย ตกลงว่าแยกปิดจบไปแล้วเกินกว่า 5 เดือนเนี่ย ตอนนี้ความเหงามันเริ่มทำงานแล้วค่ะนะคะ แม้ว่าในเวลานี้เขาภายนอกดูดีเนาะดูเหมือนมันโอเค แต่ว่าในใจลึกๆเนี่ยมันเหงามากละนะคะ แต่ว่าความเงียบน่าที่จะถูก break down ลงนะ เพราะ The Tower คู่กับ Five of Pentacles ความเงียบไม่น่าจะเป็นอยู่อย่างนี้นานนะคะผู้อ่านมองดูว่าในเดือนมกราคมนี้ด้วยความที่เป็น Queen of Wands Two of Swords ผู้อ่านมองดูว่าคุณจะไม่ติดต่อสื่อสารกลับไปเพราะคุณเริ่มไม่แน่ใจ คุณเริ่มไม่แน่ใจว่าเขาอะรักคุณ เหมือนเดิมไหมด้วย คุณรักเขาเหมือนเดิมไหม ความสัมพันธ์นี้มันจะยังไปต่อได้ไหม มันค่อนข้างที่จะคลุมเครือมากๆเลยค่ะ มีการติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุย แต่ผู้อ่านมองดูว่าความสัมพันธ์มันจะยังไม่คืบหน้า เพราะคุณกลัว มากๆเลยนะคะ เขาอาจจะทำบางอย่างให้คุณรู้สึกว่าคุณตกเป็นฝ่ายรองอะนะ ซึ่งผู้อ่านมองดูว่ามันก็ดีนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นที่หนึ่งนะคะสำหรับเขาแล้วเนี่ยอาจจะเพื่อนมาก่อน ครอบครัวมาก่อน หรืออะไรมาก่อน หรืออาจจะสับกันก็ได้เหตุการณ์เนี้ย นะคะ Energy Future มันออกมาบอกแล้วว่าคุณยังมีความกังวลในความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังไม่ค่อยมั่นใจ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้แนวโน้มมันจะจบจริงไหมจบหรือยังก็ยังนะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็ยังพยายามที่จะเก็บคุณไว้ในชีวิต แต่มันค่อนข้างที่จะในความรู้สึกคุณคือมันคลุมเครือว่าเก็บไว้เพื่ออะไร เก็บไว้ในฐานะอะไร ในเมื่ออนาคตเนี่ยมันเริ่มที่จะมองเห็นว่าไปกันไม่ได้เท่าไหร่นะคะ แต่ energy ตอนนี้คือเขาก็เริ่มรู้สึกเหงาแล้ว นะคะ รู้สึกมีความกังวลใจ นะ รู้สึกว่าคุณอาจจะเดินจากเขาไป ไม่มีวันกลับเลยอะไรประมาณนี้ เขาเริ่มมีลางสังหรณ์ว่าเขาจะเสียคุณไป ดังนั้นน่าที่จะยังคงพยายามยื้อไว้ แต่เนี่ย future มันเป็น The Moon ดังนั้นเดือนมกราคมโฟกัสที่ตัวคุณเองถูกแล้ว ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลครอบครัวให้ดี นะคะ แล้วก็รอความพร้อมอีกหน่อยก็ค่อย move on เพราะมันเหมือนคุณเริ่มที่เตรียมจะ move on เนี่ยขาข้างนึงมันง้างแล้วไงนะ แล้วก็ energy soul connect soulmate ตัวจริงของคุณก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วย ถามว่าทำไมผู้อ่านไม่บอกว่าคนนี้ใช่ soulmate ของคุณ เพราะมันไม่มีค่ะ มันไม่มีพลังงานตรงนั้นเลยนะคะ ความที่เขาเป็น Queen of Wands เขาก็จะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากว่าเขาเป็นคนไม่ผิด สิ่งที่เขาทำนะมันถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยขอโทษเราสักหน่อยก็ได้ไหม แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่มันจะไม่มีจากคนคนนี้เลยอะ ไม่มีเลยอะเนาะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณเตรียมแล้วขาข้างนึงนี่ก้าวออกแล้วนะคะ เดือนมกรามีเกณฑ์จริงๆแล้วเดือนมกราผู้อ่านเนี่ยจะบอกว่าคุณมีเกณฑ์ได้เจอ soulmate ของคุณผ่านทางโซเชียลแต่ไม่ใช่คนนี้ นะคะ แต่ไม่ใช่คนนี้ เพราะ Four Wands คุณขึ้นแล้วนะ การ์ดของครอบครัว การ์ดของ Twin Flame น่ะมาแล้ว แต่คนนี้ไม่ใช่ Twin Flame ของคุณ นะคะ เพราะ Twin Flame มันตกที่ฝั่งคุณ คือคุณจะได้เจอของคุณแต่ถ้ามันตกที่ฝั่งเขาด้วยอ่ะโอเคผู้อ่านยืนยันได้ แต่อันนี้ยืนยันไม่ได้ นะคะ เพราะมองไม่เห็นตรงนั้น อาจจะ เรียกได้ว่าเป็นคนแค่ผ่านมาแล้วสอนประสบการณ์ให้คุณก็ได้ แต่มันยังไม่จบ ถ้าคุณอยากจะยื้อไว้เพื่อคุยให้รู้สึกว่ายังมีใครอ่ะมันทำได้ แต่มันจะได้นานแค่ไหนเท่านั้นเอง เพราะ future มันเป็น The Moon นะจ๊ะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาว่ากันต่อที่ คนโสดกันบ้างนะ คนโสดราศีตุลเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเช็คกันหน่อยนะจ๊ะ พลังงานคนโสดราศีตุลนะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน ขอทราบพลังงานความรักคนโสดราศีตุล คนโสดราศีตุลค่ะ Six of Pentacles คุณน่าที่จะเจอคนเข้ามาจีบแบบเหมือนสายเปย์ด้วยนะ เนี่ย มีเกณฑ์แล้วล่ะ แต่ ทีนี้ว่า อาจจะไม่ค่อยถูกใจคุณเท่าไหร่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน การ์ดดีทีเดียวนะ บอกเลยคุณคนโสด คุณมีคนเข้ามาแน่ๆเลย หรือว่าเข้ามาแล้วคนโสดแล้วเขาหรือเธอคนนี้รุกเกมเกินไปจนทำให้คุณรู้สึกกลัว หรือตัวคุณน่ะบุกหนักเพราะว่าชอบเขามากก็เลยทำให้เขารู้สึกกลัว แต่ทีนี้เนี่ย energy ของ Page of Swords อาจจะเป็นคนคุยเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตได้ด้วยนะ คุณคนโสด คนที่คุณบล็อกเขาหรือไม่ก็เขาบล็อกคุณไป มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาเพื่อขอโอกาส นะทีนี้6เหรียญขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะให้โอกาสเขามากน้อยแค่ไหนแต่เขาอาจจะมีเกณฑ์กลับมาขอโอกาสในตอนนี้เขาส่องคุณอยู่ค่ะ spy คุณอยู่แล้วก็เห็นว่าคุณน่ะโคตรจะดูดีโคตรจะแบบดูเท่เนาะประสบความสำเร็จอ่ะดูสิคะ Nine of Pentacles มันเป็นการ์ดของคนที่เรียกได้ว่า high profile ไปแล้วอ่ะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเขาก็เลยเริ่มมีความรู้สึกว่าอุ้ยทำยังไงดีอ่ะอยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะอยากที่จะกลับเข้ามาขอเริ่มไม่ใช่ในความสัมพันธ์เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ vice versa นะจ๊ะทีนี้ energy ความกังวลความคิดหนักเต็มไปหมดเลยดาบที่ฝั่งนี้มีคนแอบคิดถึงคุณอยู่นะคุณคนโสดมีคนแอบชอบคุณด้วยนะคะเขาอาจจะเปิดเผยตัวตนหรือว่าเปิดเผยความรู้สึกให้คุณได้รู้เพราะว่า future เป็น Eight of Cups นะคะอาจจะมีคนมาสารภาพรักแบบ unexpectation คืออุ้ย ไม่คาดฝันอะไรประมาณนี้ว่าจะเป็นเขาหรือเธอคนนี้หรืออาจจะมีคนอายุน้อยกว่าเยอะเลยเข้ามาพัวพันนะคะเข้ามาจีบเข้ามาบอกรักซึ่งตัวคุณน่ะไม่ค่อยได้สนใจเขามากเท่าไหร่เพราะว่ามันยังไม่ตรงสเปค นะให้ใจให้ได้แต่ให้ได้นิดหน่อยนะคะ energy ออกมาบอกว่า เดือนมกราคมเป็นเดือนที่หวือหวาทีเดียวนะหนึ่งคนคุยเก่าอาจจะกลับเข้ามาถ้าใครไม่มีคนที่แอบชอบคุณนะคะจะทักไลน์ทักแชทมาทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์เป็นคนคนนี้ได้ยังไงมีเกณฑ์ได้เจอคนอายุน้อยกว่าเยอะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม energy ธาตุลมเยอะมากนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอใครที่เข้ามา offer ความรักแล้วก็ความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสวยหล่อเลือกได้นะจ๊ะเดือนมกราคมแต่ว่าถ้าถามว่าตกล่องป่องชิ้นกับใครยังหรอกนะคะยังคุณค่อนข้างจะเลือกมากอยู่พอสมควรซึ่งดีแล้วอยากให้ทำนะคะค่อยๆเลือกไปเรื่องของแฟนเนื้อคู่คู่ชีวิตเนี่ยต้องปราณีตตั้งแต่ต้นเลยบอกเลยนะถ้าเราแผ่วอ่ะก็คุยไปก่อนก็ไปเที่ยวแก้เหงาโดยมากเนี่ยจะพังเพราะแก้เหงานะจ๊ะดีใจด้วยนะคะคนโสดเรียกได้ว่าจะเนื้อหอมแหละแม้ว่ายังไม่เลือกใครแต่ก็จะมีใครเข้ามาให้เรียกได้ว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราก็มีคนเข้ามาให้เลือกนะก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถามว่าคนที่ใช่หรือเนื้อคู่มันไปตกอยู่ future ไงผู้อ่านมองดูว่าน่าจะต้องหลังมกราไปแล้วถึงจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณอยู่ประมาณเดี๋ยวขอดูจำนวนวันเดือนหน่อยอาจจะอยู่ประมาณ6สัปดาห์ขึ้นไปบวกลบนะคะ หรือว่าอาจจะถึง6เดือนก็ได้นะคะเพราะคุณไม่รีบอะประมาณนี้นะคะเอาล่ะมาถึง คนคุยสถานะไม่ชัดเจนกันบ้าง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเอาซะเลยเนี่ยเรามาดูสิคะว่าจะเป็นยังไงนะ ขอทราบพลังงานความรักคนคุยไม่ชัดเจนค่ะ ราศีตุล ประจำเดือนมกราคม 2023 Knight of Cups แหมคุณมันค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้กับเขาหรือเธอคนนี้มากเลยนะ Energy the Lover ที่ฝั่งเขาด้วย แต่ว่าเขาก็มีคนอยู่ในใจอยู่สองคนนะ อาจจะมีคุณแล้วก็ใครคนนั้นอีกคนหนึ่งนะคะ เพราะ The Lover คนคนนี้ผู้อ่านมองดูว่าอาจจะห่างกันไปแล้วกลับมาคุยกันใหม่ก็เป็นไปได้ Energy ฝั่งเขายังคลุมเครืออยู่นะคะ อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนเลยนะ สิ่งที่เขาจะต้องทำหรือสิ่งที่เขาจะชัดเจนได้คือเขาจะต้องตัดใจเลือกคนใดคนหนึ่งให้ได้ เพราะการ์ดที่เขาโดดเด่นมาก ขออนุญาตอ่านที่เขาก่อนเลยนะคะ ว่ามันเป็น The Lover นะคะ แล้วก็คู่กับ High Priestess แน่นอนว่าเรา 2 3 2 3 คนอยู่แล้ว The Wheel of Fortune แต่มันกำลังจะจบเขาจะตัดสินใจเลือกนะไหนดูซิ Future น่าจะเครียดแล้วล่ะนะ เขาอาจจะไม่ได้ตัดสินใจเลือกคุณนะ เพราะ Energy มันเป็น Eight of Swords มันคือความเครียดที่คุณกำลังจะได้รับ ดังนั้นรู้ตัวแล้วก็ถอนตัวก่อนเลย เพราะเหมือนคนคนนี้ คุณจะเรียกได้ว่าถือถ้วยไว้ไม่ปล่อย เพราะมีความหวังนะอาจจะมีการ reunion หรือว่าการกลับมาคุยกันเนี่ยหลายครั้งหลายหนแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้มากทำไมดูสิคะ Energy Death Transform แล้วก็ Three of Swords คุณยอมเจ็บยอมเสียเวลาเพื่อเขา ต้องถามว่าทำไม เพราะดาบขึ้นฝั่งคุณเต็มเลย Energy อาจจะสับกันได้ไว้เวอร์ซ่า แต่มันอยู่ที่ฝั่งคุณซะเยอะนะคะ คุณจะเจ็บจะเหนื่อย จะเหนื่อยใจ จะอึดอัดเพื่อเขาไปทำไมก็ไม่รู้ ทั้งๆที่เขาก็สบายใจดีนะ แล้วก็มีตัวเลือก เลือกได้แล้วด้วยนะคะ Energy ผู้อ่านมองไม่เห็นว่ามันจะเลือกเขาจะมาที่ฝั่งเราเท่าไหร่เลย น้ำหนักมันไปที่อีกคนหนึ่งของเขาอยู่ 70%เลยทีเดียว แล้วก็Future ออกมาเตือนว่า Eight of Swords นะคะ ไม่น่าจะ work รีบถอนตัวถอนใจดีกว่านะคะ เพราะอย่างพลังงานหลักก็บอกอยู่แล้วว่า คุณมีเกณฑ์จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา แล้วก็คุณจะได้เจอ soulmate ที่แท้จริงของคุณมากกว่าแต่กับคนคนนี้นะ ถ้า The Lover ขึ้นคู่กับการ์ดเหรียญหรือว่าการ์ดการเริ่มต้นใหม่นะคะ จะบอกว่าข่าวดีแต่เนี่ย The Lover มันคู่กับ High Priestess ตัวเองนะคะ Wheel of Fortune มันก็กำลังจะจบแล้วนะคะ หมายถึงเขาจะตัดสินใจเลือกนะคะ ชีวิตเขาก็จะเปลี่ยนไปนะ ส่วนตัวคุณเองเนี่ยนะมัน The Wheel มันคู่กับดาบอยู่ตลอดเวลานะคะ ตัวคุณเองก็จะต้องเป็นฝ่ายที่กลับมานั่งเรียกได้ว่าเครียดหรือว่า ทำให้คุณรู้สึก disappoint คือผิดหวังที่รออย่างนี้ดีกว่านะเพราะ Death มันขึ้นคู่กับ The Wheel นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนผ่านของการต่างฝ่ายต่างไปเริ่มต้นใหม่นะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกนะคะแล้วก็อาจจะไหนดูซิ อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เดี๋ยวผู้อ่าน clarify ให้นะ ดูซิเป็นยังไง แต่ดาบมันขึ้นที่ฝั่งคุณแบบ มากๆเลยนะคะ ไหนดูซิว่า คุณจะออกจาก Three of Swords ได้ยังไงเนี่ย Energy Chariot ออกมาบอกว่าถึงเวลาคุณต้องสู้เพื่อตัวคุณเองคุณจะไปสู้เพื่อเขาทำไมก่อนจะไปสู้เพื่อจะเก็บเขาไว้ทำไมนะอันนี้คือคำถามนะเดชอยากจะบอกอะไรเดชบอกว่านี่ไง คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะตรงกันหมดเลยอ่ะคุณจะได้เจอรักแท้เนื้อคู่ soulmate แต่มันเป็น new energy นะคะมันคือการ rebirth นะคะถือกำเนิดใหม่นะแล้วตัวเขาล่ะอ่ะเดี๋ยวเช็คให้นะ ตัวเขาเนี่ยผู้อ่านมองดูว่า High Priestess คู่กับ Ten of Pentacles ครอบครัวคนในครอบครัวของเขาน่าจะมีผลในการที่ทำให้เขาตัดสินใจเลือกใครบางคนนะที่นี้ Energy มันไกลๆจากคุณค่อนข้างที่จะเยอะเห็นไหมคะเขาค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า เลือกในสิ่งที่เขาชอบอ่ะเขาตามความฝันของตัวเขาเองคุณเองก็จะต้องตามความฝันตัวคุณเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์มันไม่ balance แล้วมันไม่แฟร์นะคะคุณควรจะเริ่มต้นใหม่ถ้าเก็บเขาไว้เนี่ยมันจะกลายเป็น karma relationship นะคะมันจะเสี่ยงต่อการที่จะมี toxic relationship กับคนคนนี้เพราะยังไงยังไงเขาก็ไม่ชัดเจนแล้วเราจะไปอยู่ตรงนั้นทำไมนะคะถ้าตัดสินใจ move on ได้ผู้อ่านมองดูว่าเนี่ยแหละ อีกประมาณสักเดือน2เดือนก็ได้เจอ soulmate ของคุณแล้วนะคะคุณจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ผ่านทางการเดินทางหรือว่าเขาจะต้องเดินทางไกลเพื่อมาพบคุณนั่นเองโอเคเคลียร์เนาะผู้อ่านก็ไม่อยากปล่อยผ่านนะมาถึงคนมีคู่บ้างคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรเลยนะช่วงเวลานี้นะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยจ้า คนมีคู่นะคะที่ไม่ได้มีประเด็นปัญหานะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลย ไหนดูซิ Energy ออกมา Six of Swords คุณมีเกณฑ์การเดินทางนะคุณมีเกณฑ์ก็จะได้ยกย้ายเปลี่ยนถิ่นฐานด้วย Queen of Pentacles แฟนคุณรักคุณมากเลย แล้วก็มีความรักที่มั่นคงอ่ะ คือเขามั่นใจแล้วล่ะว่าต้องเป็นคุณคนเดียวดูสิ The World คู่กันเลยอ่ะ คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ราศีตุลนะ คุณมีเกณฑ์การจะได้เดินทางไปอยู่ต่างประเทศกับคู่ของคุณ หรือว่าอาจจะเรียกได้ว่าเดินทางไปเยี่ยมเยียนระยะยาวเนาะประมาณ 3 เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ เอาล่ะคุณทั้งคู่เริ่มที่จะหันกลับมาพูดคุยถึงเรื่องแผนอนาคต หรือว่าแผนอนาคตที่เตรียมไว้นะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ก็คุยกันมาตลอดแหละนะ อาจจะเกินกว่า 1 ปีแล้วมั้ง 13 เดือนแล้วล่ะนะสำหรับบางท่าน ความรักสุกงอมแล้วต้องบอกว่าแบบนั้นนะคะ Knight of Pentacles โอ้ยฝั่งเขาเต็มไปด้วยเหรียญอ่ะเขาอยากที่จะอยู่กับคุณแล้วล่ะ อยากจะใช้ชีวิตกับคุณแล้วล่ะ น่าที่จะคุยเรื่องแผนการเดินทางการย้ายถิ่นฐานของคุณ คู่ของคุณน่าที่จะเป็นชาวต่างชาติ หรือถ้าเป็นคนไทยน่าที่จะอยู่ไกลกัน แต่ถ้าอยู่พื้นที่เดียวกันก็อาจจะต้องเรียกได้ว่าคิดทบทวนเตรียมเรื่องการย้ายมาอยู่ด้วยกัน มีเกณฑ์การโยกย้าย มีเกณฑ์การจะได้เปลี่ยนถิ่นฐานเกิดขึ้นนะคะ หรือไม่ก็ตัวคุณนะคะ ถ้ายังไม่ได้มีแผนการแต่งงานตัวคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายที่ทำงานอยู่ไกลออกไปจากคู่ของคุณ ซึ่งมองดูว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาค่ะ เพราะ Temperance ออกมาบอกว่าเขาสามารถที่จะอยู่ใกล้คุณได้เสมอแหละ เดินทางไปเยี่ยมได้ เดินทางไปหาได้ เป็นประมาณนี้ เป็นช่วงเวลาที่ยิ่งทำให้ความรักมันรู้สึกว่ามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้แต่ Energy อ่ะมัน Energy มันออกมาบอกว่า Temperance กับ King of Swords นั่นหมายความว่า เขาอ่ะหรือไม่ก็คุณอ่ะรู้สึกว่าเหนื่อยกับการเดินทางไปมาแบบนี้แล้ว อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาไม่อยากแบบ เดี๋ยวรอ3เดือนเธอมารอ3เดือนฉันไปอะไรอย่างเงี้ย ปีหนึ่งเจอกันไม่กี่หนเองก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้ว ตรงนี้กำลังจะเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีแล้วนะ มีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะ offer คุณให้ไปอยู่กับเขานะคะ เพื่อเตรียมแผนการลำดับต่อไปสำหรับการอยู่ถาวร Energy คุณมีเกณฑ์ได้อยู่ต่างประเทศนะคะ เพราะ The World มันขึ้นนะ ได้ไปต่างประเทศหรือไม่ก็คู่ของคุณนั่นแหละ เดินทางมาอยู่กับคุณ แต่ว่าทีนี้ Energy การโยกย้ายอ่ะมันไปอยู่ที่คุณซะส่วนใหญ่นั่นเอง ต่อให้เป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะคะ มันก็มีเกณฑ์นี้อยู่ว่าคุณน่ะมีเกณฑ์การชีพจรลงเท้า Future นะคะ มันคือ Page of Cup มันคือการเริ่มต้นสู่สิ่งที่ดี เริ่มต้นใหม่สู่สิ่งที่ดีค่ะ ความรักที่มีความสุขมากยิ่งขึ้น การได้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่รักนะคะ การเปลี่ยนถิ่นฐานแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้งานใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆ ซึ่ง มันก็จะทำให้ชีวิตคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดี อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ การได้อยู่กับคนที่เรารักผู้อ่านมองดูว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษที่สุดแล้วล่ะ ที่เหลือระหว่างทางก็ถือว่าเป็นบททดสอบระหว่างคุณกับคู่ของคุณ ใช่ก็ไปต่อไม่ใช่ก็พอแค่นี้ ให้คิดแบบสบายๆเข้าไว้นะคะ ไม่ต้องกดดัน แล้วก็ ผู้อ่านอยากจะบอกว่าคุณโชคดีที่ได้ความรักมั่นคงแล้วก็จงรักษาเอาไว้นะจ๊ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ